มาจากสายลูกค้าเซลีลูกค้ามาจากสมุทรปราการค่ะบอกว่าเป็นเอฟซีกล้องอะเลยคนถือกล้องเขาเทาคนถือกล้องขาพันสันโอเปอร์แมนพันนั่นมาจากไหนพี่ชายมาถรูปนี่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 ผู้ซื้อมาจากไหนกันนี่โอ้สุดยอดสุดยอดมามาถ่ายรูปลงช่องไหนเนี่ยโทรศัพท์มาดิโทรศัพท์มีไหม โทรศัพท์อะไรนากินข้าวยังเนีเขาสข้าวขอยเจ้ากินยังกินแล้วครับกินแล้วครับกินรมาเดีเดี๋ยวเดเซียโทรสายประกันมาโทรศัพท์ปานเห็นที่น้องเอฟซีด้วยพอไปยังมีแต่หัวอันเนื่งสองสาม เอ้ารู้สึกว่าเสียผู้นึงเด้มาเม่มาเม่ย่านกล้องไอ้แล้วว่าอยากอยายกล้องวันว่าอันนี้เส้นเส้นล้วเรียบร้อยแม่นอ่ะเม่นถารถมาเลยช่างรถเอาอ๋อรถอยู่ยังบ่ขับมาบ่แม่นจ้ารถเมื่ได้ซื้อมือว่านรถหาลดห้าหกร้อยขันยังบ่ถือใจบ่เพิ่นมาขั้นนั้น เป็นทังไรแน่จ้าเจ็ดมบ่มวนบ่มวนครับอือนั่งบดาลูกค้าเัวหนึ่งบ่บ่งไกดานเจ้าไม่ออกมาได้จากบ่งนี่เจ็ดโมงกว่าเจ็ดโมงเช้านะมาอสุดยอดสุดยอดนะได้เป็นนี่แน่นอนได้เป็นนี่แน่นอนเฮ็ดอาชีพยังอยู่ สางเชื่อมัลงกึงโอ้สางเชื่อมลงกึงรับเงินสดหรือเป็นสลีสสิปเอรับสลีปพร้อมไม่อันดา้สุดยอดเลยบอสซื้อผู้ละคนมาตัางหาคอ้นหนูคนมันจะได้บิดมาเปไวกอนปีหนาปีนาไกอบปีหาไบ พอได้อยู่ด้วยเหครับเดี๋ยวม่มาได้อยู่อะไรเยอะอยรถลดคันดีแต่เป็นได้ก็มาครับอ่าคนมีใจไกลขนาดไหนเขาก็มาอยู่แล้วไอ้ไอ้เล่าปากบัวหมอดอันนี้พ่อไม้เนี่ยอี่พ่อไม้โสดพ่อหมดเนี่ยโอ้โสดพ่อมีกอ้าวนะหนุ่มโสดพ่อไม้นะเจ้าจะออกรถเดี๋ยวเจ้าได้เมียได้แท้แล้วไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าเก็บยวหยาดเอมาเอา จะ่าเสี้วข่อยกับมีด้พูดจะโสดด้วยกันเด้ไหนทั้งมือกล่องทั้งบุนี่ก็ะโสดหมดเด้ไหนแมนนี่ล่ะโสดจะไปลูกนอกนอกจากข่ายขายรถแล้วข่าขายเข้าเองพร้อมนะเดี๋ยวรถมาถึงเดี๋ยวจะอัดคลิปแล้วก็ส่งรีวิวให้เบิ่งจะได้ละเอียดมาจากไหนไอมาจากสมุทรปราการสมุทรปราการคุณสมุทรปราการแท้ได้ป่าวบอลคนละอิดคนละอิดคนอีสานบ้านเขาด้วยเนี่ย อธิษฐ <c oughs> าน้านเนาะได้เห็นงานอยู่สม,มุทรประกาศเนาะอ่าโ,โอเคโอเคกินข้าวยังเข่าวสั่นข้าวเจ้ากินยังข้าวมาแล้วครับกินแล้วอ่าโอเคโอเคเอรถยังไม่เห็นเลยถือใจเ, <c oughs> เร็วเนี่ยนี่ขนาดยังม่ท่านเห็นรถด้เนี่ยเส้นแล้วเรียบร้อยแน่นอนแล้วเดี๋ยวจะจะมาเบิ้งอีกหรือว่าจะให้ไปส่งเลยรอบนี่ยไม่มาแล้วครับเดี๋ยวม่มาแล้วดีแล้วดีแล้วเดี๋ยวจะไปส่งคันพูดแหละเดี๋ยวรถมาห่อเดี๋ยวจะอัดคลิปให้อัดคลิปเบิ้งละเอียดรอบคันให้ ของเครื่องไฟหนวกไฟน้อเล็กมู้งเล็กไม่เดี๋ยวอัดคลิปให้แล้วก็พอโอเคแล้วก็เดี๋ยวไปส่งให้ฮอตฮอตฮอตพุ่นแหละฮอตมองเจ้ายู่พุ่นแหละโบมี่ใครจะจ่ายจ้าบ่มีเดี๋ยวมือรับรถเดี๋ยวจัดของแถมไม่แก้หนักเลยนะจ้าเอออเาชานอาหารแห้งเอาได้โบห้าตัวเสื้อต้องเบิกมือรับรถแหละเดี๋ยวจดไว้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกคนเลยโอเค ดีแหลมมมั่นียงเดียวจัดให้เราเลยเด้อนะาเดี๋ยวพาเพื่อนมาซื้อด้วยหน่อยเด้อครับครับอ่าง่างอีกไลน์หนึ่งย่ายอีกไลน์หนึ่งอ่านอนตอนเขามุ่งเยู่นะน้าเดี๋ยวเอาวันรับรถเอาเสื้อให้ครบทุกคนนะโอเคจ้ะอ่าโอเคโอเคฝากเบอร์โทรเจ้าเองนะคะปากเบอร์โทรนะคะใครอยากเป็นหนี้เด้อจ้า0638831846ค่ะย้ำอีกครั้งนะคะ 063-883-1846ค่ะแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนี่เป็นพวกนี่เป็นพวกโอ้ยนออันนั้นหมูหัอง่วโอเคขอบคุณพี่ชายขาบค่ณมากขอนมากคะเดี๋ยวมือรับรถเดี๋ยวจัดให้ครบ